โตนี่ก็จะเหงา
อะไรนะ
โตแล้วก็จะเหงา
ไป
ก็ต้องแบบไปเจอ
จุ๋ม
สวยเนาะ
มาถือตรงนี้
อุ้ยไล่สี ป้า อุ้ยพี่ก็มีสีชมพูเหมือนกันนะอยู่บน
ใช่ไง ถึงบอกว่าให้ถือไง
ไป
คุณจุ๋มพร้อมหรือยังคะ
พี่ใส่แล้วพี่สะพายได้เหมือนของก๊อฟนะ
คุณจุ๋มพร้อมหรือยังคะ
น่ารักมาก
ใช่ปะ
ไล่สี
ใส่อะไรได้
ได้อยู่ กว้างอยู่เนี่ย อุ้ย อันนี้น่ารัก
น่ารักเนาะ ดูฮู จุ๋มผอมลงพี่จุ๋มผอมทุกคนบอกพี่จุ๋มผอม
ผอมใช่ผอมลงเยอะดูมันไล่สีทุกคนสวยมาก เหมาะกับพี่ไหมเหมือนของก๊อปปะ
นี่เราดูแพงขึ้นมาเลยนะ
เหมือนของก๊อปปะ จริงเหรอเออเนาะไม่ก๊อปนะ เหมือนนี่เก่งบอกอย่างเสระดับพวกเราใส่แท้เขาก็หาว่าก๊อป
เอาอาการมาเป็นยัง
ระดับคุณบุ๋มใส่ก๊อปเขาก็หาว่าแท้
อ้าวแล้วคนคิดว่าจุ๋มใส่ของก๊อฟแล้วนะใช้ของก๊อฟแล้วตอนนี้นะ
คุณใส่ของก๊อปทั้งนั้นจ้ะ อุ้ยน่ารักจังเลย
ถ้าคุณบุ๋มใส่ของก๊อฟ
ใช่ค่ะคุณใส่ของก๊อปนะคะ
เออใช่หนูใช้ของก๊อฟจบ จริง
น่ารักมากอ่ะ ซี เอฟ ไปเลย
เฮ้ย พักค่ะ ของหนูเนาะ
<laughs> คนหัวเราะสวยเนาะ สวยมากใบนี้ใบนี้น่ารัก
งงไปหมด
เอากระเป๋าไว้นะใส่
เพิ่งปล่อยชุดไปเองค่ะมือสองอ่ะ
อันนี้เก็บข้างบนถุงมันอยู่ไหนด้วยวะ ของกระเป๋าสีดำนี่ เห็นไหมคุณบุ๋ม
ไม่ได้อยู่ในถุงมันใช่ปะ
หึ พี่ไม่ได้เอาลงมาพี่เอาไม่ได้เอาถุงมันลงมาใช่ปะ
ไม่ได้อยู่ นี่เอาลงมานั่นไง
อ๋อเออ ขึ้นเก็บข้างบน
แร่ไปไหนล่ะ
ทรงนี้ไม่ค่อยเห็นมันสะพายปะ
อืม ใช่
ใช่ไหมคุณบุ๋ม
น้องเป็นคอใหม่
เนาะ แต่คุณก็ใช้ก่อนเพื่อนนะ
อืม แต่ว่าคอใหม่ที่ซื้อมาพักหนึ่งละแล้วก็ไม่ได้แกะออกมา
น่าจะคนอยู่แบบ
พี่จุ๋มต้องตอบแล้วค่ะผอมสวยขนาดนี้
ฮะ
พี่จุ๋มต้องตอบแล้วล่ะค่ะผอมสวยขนาดนี้
ตอบว่า ตอบว่า ตอบว่าอะไรกินอะไรเหรอ
บอกอยู่ว่ากินโซลิดที่จุกบอก
โซดิสอือ สกินโซริสนะจ๊ะ เธอไปซื้อได้เลยของเขาน่ะแต่ว่าหรือว่ารอถูกขายเดี๋ยวมันจะมีโปร
ก็คือไม่ตามใจปากด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ควบคู่กันไปมันเร็ว
อุ้ยสภาพแบบ น้ำยังไม่ได้อาบเลย ไม่กินแป้งแล้วก็ โซดิสช่วยด้วยค่ะเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ มันจะช่วยเอาสิ่งต่างๆไขมงไขมันเราออกไป
เพราะว่าบางทีถ้าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลดอย่างเดียวมันไม่ได้ปะเออ
กินไม่ถึง บางทีมันก็ไม่ค่อยอืดนึกออกป่ะท้องมันผูก
ใช่ ต้องกินสม่ำเสมอเนาะ ใครมีปัญหาเรื่องขับถ่าย
เอาเอาในเอาเอาในสีดำมาใส่ในนี้ให้หน่อยพี่จุ๋ม
ใครมีปัญหาเรื่องขับถ่ายอยู่แล้วนะ
นี่อะไรขยะนี่
เอาไปเลยโซดินี่เอาออกมาแล้วเนี่ย
ใส่ในใบนี้
สีดำไม่มีของแล้ว แล้วห่อไว้แล้วผมลืมนะ
อันนี้ซัก ถ้าซักไม่ได้ก็ทิ้ง
ใครมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะแนะนำโซดิสเลยไม่ปวดบิดปวดนี่ ไม่ปวดบิด ไม่ต้องกลัวเรื่องมีปัญหาเรื่อง ปัญหาลำไส้เลย ไปงานบ้านคุณพีทค่ะ แบรนด์เนมฉ่ำก๊อปทั้งนั้นค่ะ
จมแต่เขาก็เชื่อจริงๆหรอก
ฉันฉันลดไปหกกิโลดีด้วยค่ะก็จะได้ไม่คิดว่าคุณบุ๋มแบบ ฟุ่มเฟือยไงคุณใช้ของปลอม
หา
ฉันลดไปหกกิโลเธอมันก็ต้องเห็นไหม เอวจะเอวน่าจะเดือเดือเดี๋ยวนะฉันวัดก่อนนะแป๊บหนึ่ง
หาเรื่อง
เออ ฉันหยอกคุณบุ๋ม
เธอก็แกล้งฉันอยู่นะ มันจะใจร้าย
คนเดี๋ยวเราเราจะได้ทำแบบเป็น คอนเทนต์ไงว่าแก้บุ๋มใช้ของ
เนี่ยอันเนี้ยคือคอนเทนต์จริงๆละ
ของของก๊อฟอย่างเงี้ย <coughs> สายวัดอยู่ไหนวะ เหลือเท่าไหร่นะเอวตอนนี้ แก้มบุ๋มคอนเทนต์ค่ะ
อยากเห็นกรอบแกะกรอบเออได้ได้
เอ้ยแฮกยังไม่มาเอามุกเลยที่ทำเสร็จนะ
นี่ ขวัญจิลาปั่นซื้อให้
เราไม่ต้องเห็นสนเลยเหมือนคุณผู้หญิงบอก
ฮะ
โอ้ยสายวัดอยู่นี่สองอันหายไปหมดแล้ว
ครับพี่จุ๋ม
หายไปหมดแล้ว นี่วางไว้นี่เราจะได้จำได้เดี๋ยวเราขึ้นรถ
สมละ อ้าวแล้วลืมของที่จะเอาไปแล้วนะ
เออ ไม่ลืม ใส่วัดหาไม่เจอ วัดสนามเอว
ร้ายมากนะคะ กลั่นแกล้งฉันฉันจะฟ้องคุณ
ใช่เกลือวันเดอร์นะไปดูด้วยมาหรือยัง นี่แหละจุ๋ม
แล้วเขาจะได้รู้สักทีว่าอะไรคือเรื่องจริง
จุ๋มก็หมอกย่ามแค่นี้แหละ
ว่าอะไรมันคือเรื่องจริงเรื่องโกหก
แล้วที่เจ็บมากคุณบุ๋มให้มาอันหนึ่ง
เขาจะได้รู้กันไปเลยว่าใครโกหกกันแน่ ตาต่อตาฟันต่อฟันสุดๆ
อืม อยากไปอยู่ด้วยอยู่นะคะแต่ว่าคนมันเยอะก็เลยเกรงใจ
แหมทำมาเป็นพูด
<laughs> อุ๊ยเขาไม่ได้จ้างเราดีกว่า อุ๊ยใช่ปะ
เขามาให้เรา
แต่เขาเอามาให้เรานะสวยมากอันนั้นอุ้ยแกะไปหรือยัง
ไม่รู้ ไปดูดิ
โอ้ก็มีแกะไปแล้ว
แม่แกะทุกคน
เพราะว่าเออเขาบอกว่าดอกไม้อุ้ยดอกไม้มันเน่า เรียบร้อยนี่แหละคุณบุ๋ม
สภาพ
วันหลังซื้ออันนี้มานะที่จะ
อุ้ยหน้าตาแปลกๆอ่ะวันนี้มันยังไม่ตื่นหรือว่าอะไรวะพี่จุ๋ม
หมายถึงว่าอะไร
หน้าตา เพราะอะไรอ่ะ เป็นสิว
ไม่ดอกคุ้มติดช่างแต่งให้ไง
หน้าไม่เนียนเลยวันเนี้ย
เงาเงานิดนึงไหม ลงไฮไลท์นิดนึง เพื่อความเงาความโกรความฉ่ำ
วันนี้หน้าไม่จึ้งสระอึ้งเลยอ่ะ
อืม เราติดช่างแต่งหน้าให้แหละ ใบสีคล้ายๆของคุณบุ๋มที่มีอยู่ที่ว่าใบนะเนาะรุ่นเก่านะอันนั้นก็น่าจะได้ขึ้นมาสองแสนได้ปะ ใบเล็กคุณบุ๋มเนี่ยสีเนี้ย อุ้ยแต่ถ้าใช้ไม่ระวังนะ
ใช่ต้องไม่มันเน้นหนังคาเวียร์ แข็งแรง
ไม่อันเนี้ยหมายถึงเนี้ย
นั่นแหละหนังคาเวียร์แต่ว่าสีไม่รู้
รอ สีอาจจะแบบถลอกได้
สีมันจะดูดกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคาเวียร์ไม่ไม่ค่อยดูดเท่าไหร่หรอก
ถ้าใส่กับยีนนะเลอะแน่นอนเนี่ย
ปกติ
เออ
ตามสภาพ เดี๋ยวมันก็เข้าที่ จบไป ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะคะ
ไปเอาของขึ้นรถ
ง่วงมาก